สบายดีทุกคน มาเด้อ กินข้าวกับซ่องสาวเหนือกินแซ่บ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ <laughs> มา มา มากินข้าวนำกัน ทุกคู่ทุกคน แม่มอนเด้อ เอื้อยจุ้ยคนงาม สาวสุขสาคร มาเด้อ กินข้าว กินข้าวเดิกเด้อมื้อนี้ อยากกินข้าวเจ้าเนาะ แซ่บ ตักเอิ้น เห็นแต่มือ เว้าสบายดีซื่อๆ เนี่ย สบายดีสิ
สบายดี กินข้าวเด้อ
ก็แล้ว มาเด้อ มาเด้อ ซั่วไก่ ซุปไก่เด้อพี่น้องเด้อ ซุปไก่ นี่น้ำซุปไก่เด้อ มา ผัก มื้อสวยแหละ มื้อสวยนี่กินสุก มื้อแลงนี่กินดิบ มันเป็นหยังเนาะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเดิกเนาะพี่คน กินข้าวเดิกเดิก แซ่บ หน้าจนจืดจนเหลือง มาเบิดสุผู้สุคน กินข้าวนำกัน แซ่บ เอา ตักเข้ามา ตักไปก็ได้ โทรศัพท์เป็นหยังตุกเข้าคือแข็งค่ะ
มันมีไว้
คือว่าแข็งเข้า แข็งเข้า
ที่มันมีไว้
บ่ฮักก็มา
ผัวเพิ่นย่างมาทางหลัง พี่น้อง จะแซ่บบ่ เอา กินนำกันยังแซ่บ เห็นไหม ถ้าฮีจีเจกองงานมาเจอย่างกองนี้
เฮ็ดหัวเลย
ขอตอนนี้ได้
ตำนินกับสุกแล้ว พวกขี้เกียจมันเอื่อม ผักตำนินสุกแล้ว ชุดน้ำฮ้อนช่วงโควิด
ฮะ ได้ เอาโลด
สนใจ กินกุ้งไก่
ได้กินหยังก่อน
กินกุนไก่
<laughs> น้องแซ่บ ยังไม่ได้อาบน้ำกินข้าวแล้วจึงอาบน้ำจึงค่อยนอนบัดเดียว แมงไม้มาตอมอยู่พี่เบิร์ดเห็นบ่นี่ มาตอมใส่ดอกพี่คุณน่ะ
ปิดนะ
เดี๋ยวจะเบิ่งมันดูมาหากับครอบครัวมาวะ
บ่ปิดดึกบะบ่ มืด
ฟ้าวไปเนาะ เอารถ อืม
กิน อ่ะคือมันคือบ่กินข้าว
มันกินกี่ดีเลยช่วยว่าไง กินจืนไข่บ่ยอมกินไก่
อืม แต่ว่ากินจืนไข่
อืมน้อง ผักคะน้า หวานกรอบ
เนี่ยอะไรอันนั้นก็
เป็นซัวใกล้บ้าน ไม่อย่างจะกบเรื่องเขาในบ้านพี่น้อง ตัวผู้เนาะ
ขึ้นมา
ก็ไม่ว่ะ
โอ้โห
<laughs> แซ่บ
ไปเอาอยู่พุ่นไป มันได้เอ็ดชิ้น
ไปโลด
เอาเอ็ดชิ้น
เอาหยัง
ตอนเก่า
เอาเพิ่นตักหมดก่อน
อืม
อ้าวคือบ่ตัก
มันเหลือถ้วยเด้จริง
ยกมาเป็นหม้อ เออเจ็บคอแล้วหูมน้ำฮ้อนแต่ก็คือมีแฮง ตับมันไปใส่สุ ไผ
นั่นนะ มันกินฉีกหนึ่ง
บุญรอด
มันกินฉีกหนึ่ง
บุญรอด กินละ
ฉีกหนึ่ง
กินแล้ววะ
กินแล้ว น้องกินแล้ว
มาแม่
พ่อแม่เนี่ย
นั่นน้ำฮ้อนน่ะต้มอยู่ ต้มแล้ว
เห็นละ
เห็นแล้ววะ ยัง
เอามืออำหลัง
เว็บไซต์วะ ตัวใด เฮายังเฮ็ดบ่เป็นอันนั้นก็น่ะ คุณ เมื่อกี้เห็นละ มันบอกเพิ่นเขาเห็นบ่
เก็บเบิ่งนะ
บ่เห็น มาละมาก่อน
10 นาทีก่อน เออ ยังมีเห็ดอยู่เนาะ
เดี๋ยวฟัง หมูแกง สำหรับคลิปนี้นุชลาพี่ลาน้องก็เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อก็ขอขอบใจคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปบ๊ายบาย